สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีโกสนเข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนแดด 100% นะผมยิ่งอยู่กลางแจ้งยิ่งอยู่กลางแดดสียิ่งสวยนะผมเป็นไซส์กระถาง 11 นิ้วนะผมราคาเพียงกระถางละ 180 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอบอกเลยว่า ยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งสวยนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแส้ม้าครับผมแส้ม้าต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วเลยนะผมเป็นไม้แดด 100% นะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้แส้ม้านะผมขอบอกเลยว่าสวยงามมากเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับผมอยู่ในกระถาง 11 นิ้วเลยกระถางใหญ่เลยนะครับแส้ม้านะครับผม180 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าจิตรดานะผมต้นนี้สวยงามมากนะผมกัดสีสวยๆเลยนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งกัดสวยกว่านี้นะผมขอบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับอยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วเหมือนกันนะผมราคาก็อยู่ที่180 บาทนะผมจัดส่งฟรีเลยนะครับจิตรดานะครับผม ไม้แดด 100% นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกลียวแดงนะผมต้นนี้ก็อยู่แดด 100% ได้แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้เกลียวแดงนะผมอยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วนะผมขอบอกเลยว่าต้นใหญ่มากนะผมกระถางใหญ่ต้นใหญ่นะครับราคาเพียง180 บาทจัดส่งฟรีนะครับต้นนี้เกลียวแดงนะผมสวยงามแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกลียวเหลืองนะผมต้นนี้ก็เป็นลักษณะทรงพุ่มใบบิดเกลียวสวยๆเลยนะครับผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกลียวเหลืองนะผมอยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วนะครับผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับผมไม้เหล่านี้ชอบแดดแบบแรงๆนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองอารีนะผมต้นนี้3ช่อสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมความสูงประมาณ60 เซนติเมตรนะผม3ช่ออยู่ในไซส์กระถาง 11 นิ้วนะผมมีชื่อว่า ทองอารีนะผมราคาก็อยู่ที่180 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งสวยนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองใบส้มนะครับผมต้นนี้ลักษณะทรงพุ่มกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับลองคิดว่าอยู่กลางแจ้งกลางแดดจะสวยแค่ไหนนะครับผมนี่ครับ สีสวยมากนะผมมีชื่อว่าเหลืองใบส้มนะผมลักษณะทรงพุ่มอยู่ในไซส์กระถาง11นิ้วนะผมในราคา180 บาทเช่นเดียวกันนะผม ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมต้นเมื่อกี้คือเหลืองใบส้มนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายองแบนะผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยนะผมเพราะว่าคุณลูกค้านิยมเอาไปประดับรั้วไปประดับบ้านนะผมแล้วก็สามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้นะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับต้นนี้ยองแบนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11นิ้วนะผมมีทั้งหมด3ช่อนะครับผมราคาก็อยู่ที่180 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าขุนช้างเข้าโบสถ์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงประมาณ
40-50 เซน
45-50 เซนนะผมแล้วก็กัดสีได้สวยงามมากเป็นโกสนที่ทนแดดได้สบายเลยนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมต้นนี้หลากหลายช่อเลยนะครับอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมกระถางใหญ่เลยนะผมคุณลูกค้าสามารถเอาไปลงดินได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าลงดินแล้วจะสวยกว่านี้นะผมรากจะเดินได้ดีกว่านี้นะผมเพราะว่า เวลาลงในดินแล้วรากจะไปได้ไกลนะครับผมต้นจะใหญ่นะครับ ขุนช้างเข้าโบสถ์นะผม180 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองไต้หวันนะผมต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มมีหลายช่อนะผมใบกัดสีเหลืองสวยๆเลยนะครับมีชื่อว่าเหลืองไต้หวันนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วเช่นเดียวกันนะผมราคาก็อยู่ที่180 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมเหลืองไต้หวันนะครับนานๆจะมีมา1ครั้งสำหรับเหลืองไต้หวันนะครับผมต้นนี้คือเป็นลักษณะทรงพุ่มสวยงามมากนะครับเหลืองไต้หวันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสาวเชียงใหม่นะผมต้นนี้หลายช่อเลยนะผมเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับนี่ครับดูลายดูสีชัดๆนะผมสวยงามมากนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วเลยกระถางใหญ่เลยแล้วก็ไซส์ของต้นไม้ก็ใหญ่มากนะผมราคาก็อยู่ที่180 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สาวเชียงใหม่นะครับผมสวยมากแล้วก็ใหญ่มากนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่าตะเพียนทองนะผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลเลยนะครับต้นนี้ มีทั้งหมด3ช่อนะผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับมีชื่อว่าตะเพียนทองนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมราคาก็อยู่ที่180 บาทนะครับตะเพียนทองนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมวันนี้จะเป็นโกสนแดด 100% สามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบร้อนๆได้แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับราคากระถางละ180 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ